ชายคนหนึ่งเดินทางผ่านป่า แดดร้อน เหงื่อไหล ความเหนื่อยสะสมในกายและใจ เขาเดินผ่านลำธารใส น้ำไหลเย็น เสียงกระทบหินเบาๆ แต่ปากเขายังบ่นไม่หยุดว่า กระหายน้ำเหลือเกิน พระพุทธองค์ทอดพระเนตรเห็น จึงตรัสถามด้วยเสียงสงบว่า เจ้าหิวน้ำจริงหรือ หรือใจเจ้ายังไม่หยุดวิ่งหา ชายคนนั้นชะงัก เพราะลำธารอยู่ตรงหน้า แต่มือเขายังไม่ยอมตักน้ำขึ้นดื่ม พระพุทธองค์ตรัสต่ออย่างเรียบง่าย แต่แทงลึกถึงใจว่า น้ำมีอยู่ตรงหน้า แต่ใจเจ้ายังวิ่งไปข้างหน้า ใจที่ไม่หยุดจะไม่เห็นสิ่งที่อยู่ใกล้ ชายคนนั้นก้มมองลำธาร เพิ่งรู้ว่าตลอดทางที่ผ่านมา เขามัวแต่มองหาน้ำที่ดีกว่า สะอาดกว่า เย็นกว่า สมบูรณ์กว่า จนลืมไปว่า น้ำที่ดับกระหายไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แค่พอก็เพียงพอแล้ว พระพุทธองค์ตรัสอีกว่า มนุษย์ทุกข์ไม่ใช่เพราะขาดความสุข แต่เพราะใจไม่ยอมดื่มจากสิ่งที่มีอยู่แล้ว ชีวิตของคนเราก็เหมือนกัน เราวิ่งหาความสุขไกลออกไปเรื่อยๆ ตำแหน่งที่สูงกว่า เงินที่มากกว่า คำยอมรับที่ดังกว่า ทั้งที่ความสงบ ความพอ และลมหายใจที่ยังอยู่ ไหลอยู่ตรงหน้า เหมือนลำธารเงียบๆ เมื่อใจไม่หยุด แม้อยู่ท่ามกลางสิ่งดี ก็ยังรู้สึกขาด แต่เมื่อใจหยุดลง แม้สิ่งธรรมดาก็กลายเป็นความสุขที่ไม่ต้องวิ่งตามอีกต่อไป ชายคนนั้นคุกเข่า ตักน้ำขึ้นดื่มช้าๆ และเพิ่งเข้าใจว่า เขาไม่ได้หิวน้ำมานานแล้ว เขาแค่ไม่เคยหยุดพอ ความสุขอยู่ใกล้เสมอ แต่จะเห็นได้ก็ต่อเมื่อใจหยุดวิ่งหาในสิ่งที่ยังไม่ใช่